สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ในบทที่ 3 การดำรงชีวิตของพืช เรื่องการตอบสนองของพืชต่อสิ่งเร้าค่ะ จุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนเข้าใจถึงการตอบสนองของพืชต่อสิ่งเร้าในรูปแบบต่างๆ ที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของพืช ภาพรวม สิ่งเร้าที่มากระทบต่อพืชนั้นนะคะ เช่นการสัมผัสความชื้นทำให้เมล็ดงอก แมลงนะคะ ที่เป็นอาหารของพืชบางชนิด เช่นต้นกับหอยแกงหรือบางชนิดอาจจะเป็นต้นมะข้ามแกงลิงนะคะ หรือว่าการหันเข้าหาแสงของพืชนะคะ นี่เป็นสิ่งที่มากระตุ้นหรือเป็นสิ่งเร้านะคะ การเคลื่อนไหวเนื่องจากการเจริญเติบโตหรือ growth movement นั้น ได้แก่ถ้าเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกเรียกว่า stimulus movement หรือ paratonic movement และถ้าการตอบสนองนั้นเกิดจากสิ่งเร้าภายในเรียกว่า autonomic movement หรือการเคลื่อนไหวเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงแรงดันเต่งภายในต้นพืชนะคะ ก็เรียกว่า turgor movement นะคะ อันนี้มันเป็นผังมโนทัศน์ภาพรวม การเคลื่อนไหวเนื่องจากสิ่งเร้าภายในนะคะ autonomic movement ก็แบ่งเป็น 2 อันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ แล้วก็การเคลื่อนไหวต่อสิ่งเร้าภายนอกนะคะ paratonic movement ก็แบ่งเป็น 2 อันอีกนะคะ เอามาดูแต่ละอันเลยนะ อันที่ 1 การตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกนะคะ แบ่งเป็น 2 อัน อันแรกก็คือแบบมีทิศทางเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับสิ่งเร้านะคะ tropism หรือ tropic movement สัมพันธ์กันหมายความว่าการตอบสนองนี้อาจทำให้ส่วนของพืชโค้งเข้าหาสิ่งที่มาเร้านะคะ เรียกว่า positive tropism หรือ อาจจะเคลื่อนที่หนีสิ่งเร้าที่มากระตุ้นก็ได้ เรียกว่า negative tropism นะคะ ตัวอย่างเช่นภาพนี้นะคะ ต้นพืชเอ็นเข้าหาแสง เอามาตั้งไว้ริมหน้าต่าง นะคะ ต้นพืชก็เอ็นเข้าหาแสงนะคะ การเคลื่อนไหวที่มีทิศทางสัมพันธ์กับทิศทางของสิ่งเร้าอะไรมาเร้าได้บ้าง เช่นแสงเมื่อสักครู่นะคะ ต้นไม้เอ็นเข้าหาแสง น้ำหรือความชื้น สังเกตจากรากพืชจะเจริญเข้าหาแหล่งน้ำนะคะ แล้วเมื่อมีความชื้นมาพืชรากพืชก็จะงอก แรงโน้มถ่วงของโลกรากก็จะเจริญตามแรงโน้มถ่วงของโลก ส่วนยอดก็เจริญหนี แรงโน้มถ่วงของโลกเห็นไหมคะ มีทั้งตามและก็หนีนะคะ ไปในทิศทางเดียวกัน positive ถ้าตรงข้ามทิศทางแรงโน้มถ่วงก็เรียก negative ยอดก็จะเจริญตรงข้ามกับแรงโน้มถ่วงของโลก ส่วนสารเคมีนะคะ เอ็นเข้าการสัมผัสสารเคมี หรือการสัมผัสการหุบการบานของใบหรือดอกนะคะ มาดูนะคะตัวอย่าง อันนี้เป็นการตอบสนองของพืชที่มีสิ่งเร้าเป็นแสงนะคะ โดยเฉพาะยอดพืชนะคะ ก็จะมีการเอนเข้าหาแสงที่เราเรียนมาแล้วเรื่องฮอร์โมนพืชใช่ไหมคะ มันก็จะปลายยอดก็จะมีออกซินเยอะนะคะ ออกซินเนี่ยไม่ชอบแสงก็จะเคลื่อนที่หนีแสง พอหนีมาอยู่ฝั่งที่ไม่มีแสงมากๆ มันก็จะหนักใช่ไหมคะ แล้วก็ดันให้ยอดเนี่ยเอนไปทางทิศที่มีแสง ฝั่งที่มีแสงก็จะไม่มีออกซินนะคะ ตามภาพนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นการตอบสนองของพืชต่อความชื้นนะคะ ไฮโดรทรอปิซึมนะคะ เห็นไหม รากก็จะในดินมีความชื้น เมล็ดก็จะมีการงอกของรากนะคะ ได้การงอกนะคะ ต่อไปนะคะ Geotropism นะคะ อันนี้เป็นเกี่ยวข้องกับการเจริญหนีหรือตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ถ้า รากก็จะตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ลงด้านล่าง ส่วนยอดก็จะหนีแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือ เคมีทรอปิซึมนะคะ ตามตอบสนองของพืชเข้าหาหรือหนีสารเคมีหรือสิ่งเร้านะคะ ตัวอย่างเช่นการงอกของหลอดละอองเรนูไปยังรังไข่นะคะ เพราะว่า สารเคมีบางอย่างเป็นตัวกระตุ้นนะคะ ต่อไปนะคะ อีกอันนึงนะคะ เป็นการตอบสนองของพืชต่อสิ่งเร้าที่มาสัมผัส เช่นการเจริญของมือเกาะนะคะ เช่นตำลึง องุ่นนะคะ ก็จะพันกับสิ่งที่ พืชนั้นอยู่ใกล้แล้วก็เกาะพันไปนะคะ เรียกว่านะคะ ชิมอทรอปิซึมนะคะ มือเกาะเห็นไหมคะ มือพืชก็มีมือเกาะเลื้อยไปนะคะ ทำให้ลักษณะเนี่ยไปพันกับ สิ่งที่เขาไปอยู่ใกล้ เช่นต้นไม้อื่นนะคะ แล้วก็บิดเป็นเกลียวไป มีต้นอะไรบ้างอะ องุ่น ตำลึง พริกไทย ต้นพลูนะคะ เอากลุ่มที่2นะคะ เป็น การตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มีทิศทางไม่สัมพันธ์กับทิศทางของสิ่งที่มาเร้านะคะ Nastic movement เป็นการตอบสนองที่ ไม่ขึ้นกับทิศทางของสิ่งเร้าเช่นอะไรการบานของดอกไม้เกิดจากกลุ่มเซลล์บริเวณด้านบนของกลีบดอกนะยืดขยายตัวมากกว่ากลุ่มเซลล์ด้านล่างจึงทำให้ดอกไม้เนี่ยบานออกนะคะ แล้วก็ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับที่ ทิศทางเลยก็เช่นการสัมผัสแล้วใบพืชก็จะหุบเช่นใบไมยราบนะคะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับ บางอย่างขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงปริมาณน้ำภายในเซลล์คุมหรือกาดเซลล์นะคะเมื่อมีปริมาณน้ำเปลี่ยนแปลงก็จะทำให้เกิดการหุบการบานของ ใบนะคะ หรือถ้ามีการสะเทือนใบไมยราบก็หุบได้นะคะ แล้วก็ ต้นกาบหอยเมื่อมีแมลงเข้าไปสัมผัสมันสะเทือนใช่ไหมคะแล้วก็ทำให้กาบหอยเนี่ยปิด แล้วก็ขังแมลงไว้ในนั้นนะคะ เพราะว่าตรงบริเวณโคนก้าน นะคะของใบย่อยนะคะจะมี กลุ่มเซลล์กลุ่มหนึ่งคือเรียกว่าเซลล์พาเรนคิมานะคะ พันไวนัสเนี่ยนะคะบริเวณ กลุ่มเซลล์ที่เรียกว่าพันไวนัสเนี่ยเป็นเซลล์ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ผนังเซลล์บางมากเขาจะไวต่อการสิ่งเร้าที่มากระตุ้นที่สัมผัสมากนะคะแล้วจึงทำให้ไปกระตุ้นให้เกิดแรงดันเต่งขึ้นนะคะทำให้ใบมีการหุบหรือกาบหอยแครงเนี่ยมีการหุบขังแมลงไว้นะคะ ต่อไปนะคะอันนี้การหุบการบานของดอกไม้นะคะไม่มีทิศทางสัมพันธ์กับ ทิศของสิ่งที่มากระตุ้นนะคะเขาก็จะบานเกิดจาก นะคะการยืดขยายตัวของกลีบดอกด้านบนมากกว่าด้านล่างนะคะทำให้เกิดการบานออกนะคะ เช่นดอกบัวเนี่ยนะคะมักจะหุบในเวลากลางคืนแล้วก็บานในเวลากลางวัน ดอกของกระบองเพชรส่วนมากก็จะบานในเวลากลางคืนแล้วก็หุบในเวลากลางวันนะคะ เอาต่อไปนะคะการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชเนี่ยด้วยการเคลื่อนไหวแบบต่างๆเนี่ยนะคะจะทำให้ มีผลต่อประสิทธิภาพในการดำรงชีวิตของพืชด้วยนะคะเช่นการหันยอดเข้าหาแสงช่วยให้พืชสังเคราะห์แสงได้อย่างทั่วถึงหรือการหันราก เข้าสู่ตามแรงโน้มถ่วงของโลกแกนกลางของโลกก็ช่วยให้รากอยู่ในดินซึ่งเป็นแหล่งอาหารทำให้รากได้รับน้ำและแร่ธาตุนะคะหรือการเจริญเข้าหาสารเคมีของละอองเรณูก็ช่วยในการสืบพันธุ์นะคะการขยายกลีบก็ช่วยให้การกระจายหรือการรับละอองเรณูละอองเกสรเนี่ยได้ดีขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะถ้าการเคลื่อนไหวแบบ Spiral movement นะคะ จะช่วยให้ พืชเนี่ยไปเกาะหรือพันกับ หลักพันกับต้นไม้นะคะทำให้ ยอดเนี่ยชูขึ้นเพื่อรับแสงนะคะ แล้วก็ช่วยในการกระจายเวลากระจายพันธุ์เวลาสืบพันธุ์ด้วยนะคะ ต่อไปการหุบ ของต้นกาบหอยแครงก็ช่วยดักจับแมลงเพื่อเป็นอาหาร หรือการหุบของใบไมยราบก็เพื่อเป็นการหลบหลีกศัตรูนะคะ สรุปแล้วการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชก็แบ่ง นะคะตามความสัมพันธ์กับทิศทางของสิ่งเร้าเนี่ยได้2รูปแบบ คือแบบที่1แบบมีทิศทางสัมพันธ์กับทิศทางของสิ่งเร้า เช่นแสงอยู่ตรงไหนต้นไม้ก็เอนไปทางนั้นนะคะ หรือ ยอดก็พุ่งหนีแรงโน้มถ่วงของโลก แล้วก็รากก็ตามแรงโน้มถ่วงของโลก อันนี้สัมพันธ์กับทิศทางของสิ่งเร้านะคะ ต่อไปแบบที่ไม่มีความสัมพันธ์กับทิศทางของสิ่งเร้า ก็เช่นการบานการหุบของ กลีบดอกไม้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเขาตอบสนองต่อสิ่งเร้าเพื่ออะไรนะคะ เพื่อการดำรงชีวิตอยู่แล้วก็การมีชีวิตอยู่รอดของพืชนะคะดำรงชีวิตรอดของพืชนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ